มาครับคุณผู้ชมเดิมๆทั้งคันครับ Vios ไมล์แค่ 80,000 โลนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชม คลิปนี้รีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับ ทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกจุดเลยนะครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ตัวรองท็อปออปชั่นครบๆครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 บาทตลอดอายุสัญญาฮะนี่เบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วเดินด้ายสีขาวมาฮะจอ touch screen มีให้ครับกล้องถอยมีให้แอร์ออโต้พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction QC part ทั้งหลายนะรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับพวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับนี่รถเข้าศูนย์มาตลอด รถหน่วยงานเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกซื้อไปแล้วสบายใจซื้อไปแล้วจบนะครับและออปชั่นก็ครบๆเลยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,100 บาท ตลอดอายุสัญญา พี่ท่านไหนที่สนใจอยู่นะครับตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนพี่เดินมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์ถ้าสนใจตามไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ2นะครับ พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูรถเข้าใหม่อีก1คันนะครับ ทะเบียน 4058 คันนี้นะ เป็น Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 นะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกครับ และเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะฮะ สืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อวานคุณผู้ชม คลิปเมื่อวานเนี้ยผมได้ถ่ายรถเข้าใหม่ล็อตเดียวกันกับคันนี้แหละนะ แต่เป็นตัว Entry เป็นรุ่นประหยัดนะครับ ฟรีดาวน์อยู่ผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 5,400 คันนั้นนะครับ เลขไมล์ 77,000 โลเองนะครับ เมื่อวานเป็นของสายประหยัดไปแล้วนะครับ วันนี้ upsize ขยับรุ่นย่อยขึ้นมาอีก 1 รุ่นนะครับ เป็น 1.5 รุ่น Mid เป็นตัวรองท็อปที่เรียกว่าออปชั่นครบเพียงพอกับการใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ไม่ว่าจะมีจอ touch screen มาให้เรียบร้อยแล้ว มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้ว เบาะก็เป็นหนังเรียบร้อยแล้ว เบรก ABS 4 ล้อเป็นดิสเบรกหมดเลยนะครับ เรียกว่าออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยครบพร้อมทุกการใช้งานนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยสำหรับคนที่เมื่อวานเนี้ยอยากได้ประหยัดประหยัดผ่อนไป 5,400 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากครบจบเลย ทีเดียวแบบคุณบิวผมไม่อยากเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วอ่ะไม่อยากไปติดจอ Android อะไรเพิ่มเติมและเบาะหนังก็ไม่อยากเปลี่ยนแล้ว อยากให้มันมีมาพร้อมเลยถ้างั้นคันนี้เลยคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 ครบจบแบบที่ผมพูดไปเลยออปชั่นฟังก์ชันมีครบถ้วน 1.5 Mid ปี 2020 ครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูรายละเอียดรถเหมือนเดิมฮะ ทุกซอกทุกมุมนะครับ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ จะได้เห็นรถเหมือนกับว่าพี่ๆมาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ต่างจังหวัดออกได้นะ มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับสำหรับกลุ่มลูกค้าอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับ เอาดอกเบี้ยไปก่อนเลยเริ่มต้นนะ แบบไม่ต้องมีเครดิตนะ 2.79% นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเครดิตดีนะ มีผ่อนดีผ่อนตรงอาจจะแบบผ่อนบัตรเครดิตมาเกินปีนะ ผ่อนบ้านมาเกินปี ผ่อนรถมาเกินปี ประวัติเครดิตดีเอาไปเลยครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.39% ที่ 4 ปีนะครับมีให้นะต่ำสุดที่ 2.39% นะครับแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับคนที่ออกรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับเอาไปเลยครับผมแถมให้ฟรีประกันเครื่องเกียร์1 ปี 20,000 โลเข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่ประกันเครื่องเกียร์แบบตาสีตาสานะพูดภาษาบ้านๆเลยไม่ใช่ไปเข้าอู่อะไรตามท้องถนนทั่วไปนะครับเอาไปเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยประกันเครื่องเกียร์ที่ผมแถมไปนะครับโปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ แจกกันไปให้ทราบกลุ่มอื่นไม่ต้องน้อยใจนะฮะบางคนอาจจะบอกว่าคุณบิวผมไม่ใช่ข้าราชการนะผมไม่ใช่พนักงานบริษัท นะผมค้าขายขายของตลาดนัดเนี่ยขายของออนไลน์อย่างเงี้ยออกได้ไหมออกได้พี่รถเนี่ยออกได้ทุกอาชีพแหละนะครับแต่มาพูดคุยเงื่อนไขกันก่อนนิดนึงนะผมจะได้รู้ว่าพี่ทำอาชีพอะไรขายอะไรนะขายที่ไหนอะไรยังไงนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันแต่ออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ทุกอาชีพเหมือนกันนะครับอยู่ที่ประวัติเครดิตพี่เลยล้วนๆโอเคไหมพี่นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ธรรมดาทั่วไปได้อยู่แล้วนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,100 บาทตลอดสัญญานะครับขยับขึ้นมาอีก700 บาทจากคันเมื่อวานนะคันเมื่อวานเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปขยับขึ้นมา700 บาทได้ออปชั่นครบๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับก็คันนี้นะสวยงามเลยนะครับมีติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตามสเปคเดิมของโรงงานนะครับสิ่งที่มันแตกต่างกันจากรุ่นเริ่มต้นนะครับคือไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยของตัวรองท็อปเนี่ยจะได้มาเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมีลูกแก้วกลมๆใสๆอยู่ด้านในมีไฟ daytime running light ให้ด้านข้างนะครับมีไฟตัดหมอกให้คู่หน้านะครับ daytime running light มีให้ไฟหรี่ LED light guiding มีให้เรียบร้อยนะสำหรับ 1.5 รุ่น Mid นะครับเรียกว่าด้านหน้าเนี่ยก็อัพในเรื่องของไฟหน้าชุดไฟต่างๆขึ้นมาพอสมควรนะครับที่แตกต่างจากรุ่นเริ่มต้นนะครับในราคา 359,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับไม่แพงเป็นสีบรอนเงินนะเป็นสีบรอนเงิน 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 บาทตลอดอายุสัญญานะครับเลขไมล์คันนี้ 80,000 โลนะครับไมล์ไม่เยอะด้วย 80,000 โลเนี่ยคุณผู้ชมเฉลี่ยดูนะรถปี 19 นะครับเฉลี่ยแล้วรถใช้งานมา 5 ปี 80,000 โลหาร 5 ดู เท่ากับว่าปีนึงอ่ะคันนี้ใช้แค่ 1,600 โลต่อปี แล้วเดือนนึงอ่ะใช้มาแค่ 1,333 โลต่อปีต่อเดือนนะครับ 1,300 โลต่อเดือนเนี่ยคุณผู้ชมวิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่รอบนึงเกินแล้วถูกไหมครับไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยรอบนึงประมาณ700กว่าโลนะครับ700กว่าโลไปกลับ 1,400 โลแล้วคันนี้ การใช้งานต่อเดือนนึงเนี่ยเหมือนวิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่เลยนะครับคุ้มๆเลยนะครับยางนะครับได้มาเป็นดันลอปนะEnasave นะครับ เป็นเขาเรียกว่า EC 300 พัทนะฮะล้อแม็กก็แม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กอลลอยปัดเงานะครับดิสเบรก4ล้อตามที่ผมแจ้งไประบบเบรกเป็น ABS เสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับระบบ traction control การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Toyota Vios 1.5 รุ่น Mid นะครับจริงๆต้องบอกว่าระบบที่ผมแจ้งไปมันก็มีให้ทุกรุ่นแหละนะ Vios เนี่ยพื้นฐานจริงๆอ่ะมันเครื่องยนต์ตัวเดียวกันระบบเบรกเหมือนกันทุกอย่างเลยนะต่างกันที่ดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกกับดิสเบรก4ล้ออย่างคันนี้ดิสเบรก4ล้อนะครับถ้าเป็นดิสหน้าหลังดับมันจะเป็นตัว Entry ตัวเมื่อวานที่ผมรีวิวให้ดูไป นะครับคันนี้มันก็เหมือนออปชั่นเหมือนตัวท็อปเลยพูดง่ายๆเหมือนตัวท็อปเลยแตกต่างกันที่การดีไซน์นะครับใครไปมองว่าตัวท็อปผ่อนแพงราคาแพงเรามาเล่นรุ่นรองท็อปมาได้เหมือนกันเพราะว่าการใช้งานเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูต่อ นะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับนี่ใสๆกิ้งกิ้งเบ้าโช้ค mark สีโรงงานติดตั้งอยู่ครบถ้วนซุ้มล้อนี่ใสกิ้งเลยนะเหล็กเดิมๆแบบนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับเดิมๆหมดเลยสวยงามเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะครับใครที่กำลังมองหา Vios สักคันแบบออปชั่นครบๆไว้ใช้งานเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ไมล์แค่ 80,000 นะครับการใช้งานตามที่ผมแจ้งไปเนี่ยปีหนึ่งอ่ะ 16,000 โลเดือนหนึ่ง 1,300 วิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ครบแล้วคันนี้นะครับกระจกเดิม Toyota นะครับเป็น acoustic glass ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แตกต่างจากตัว Entry เมื่อวานที่ผมรีวิวนะตัว Entry มันจะเป็นกระจกธรรมดานะครับไอ้คันนี้มันจะเป็นกระจก acoustic glass อีกรอบหนึ่งนะเป็นกระจกนิรภัยซับเสียง2ชั้นนะครับมันจะกันเสียงกันลมได้ดีกว่าตัวกระจกธรรมดาทั่วไปนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะสวยงามเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 บาทตลอดอายุสัญญานะครับกระจกเดิมแท้มี auto alarm ให้ สัญญาณการขโมยนะครับเบาะของ 1.5 รุ่น Mid นะครับอัพมาเป็นอัปเกรดมาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเดิมๆเนี่ยรุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะหรือว่ารุ่น G ที่เป็นตัวเทียบเท่าของตัว Mid เนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้าพอเป็นรุ่น Mid เขาอัปเกรดเพิ่มเติมให้ได้มาเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะครับเบาะหนังแน่นๆเลยนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยจอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยพร้อมกับกล้องถอยแอร์เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะครับเดิมๆหมดเลยออปชั่นฟังก์ชันเพียงพอกับการใช้งานนะครับเรียกว่าครบๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่มีขยับนะแผ่นเพจครับเดิมๆครับไม่มีลอกไม่มีถลอกปี 19 แท้ๆแบบนี้ นะครับหัวน็อตเดิมๆอ่ะดูรถกับผมนะดูให้มันเหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับถ้าพี่สนใจนะครับชอบการรีวิวผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดถูกใจกดติดตามไว้พี่จะได้ไม่พลาดรถ Vios ทุกคันของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะรวมไว้ในช่องนี้อยู่แล้วนะครับบิว Vios มือ2บิวผู้จัดการฝ่ายขายนะครับใครสนใจรีบโทรมานะครับโทรหาผมได้โดยตรงเบอร์ 0855366287 นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะเบอร์โทรผมเนี่ย add ไลน์ได้นะครับก็โครงสร้างเดิมๆนะเม็ดอาร์คมๆแบบนี้นะครับจับไปไม่เป็นเปลือกส้มนะครับเช็ครถให้ละเอียดทุกคันนะครับซื้อกับผมสบายใจนะใครที่ดูคลิปผมนะครับโทรหาผมนะ 0855366287 นะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับผมก็จะพาเลือกรถที่ดีที่สุดให้นะครับสำหรับณตอนนั้นที่พี่ติดต่อมาแล้วมันยังมีอยู่นะครับที่มันยังว่างอยู่นะครับผมก็จะคัดที่แบบว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันเข้ามาแบบไมล์มันใกล้ๆกันอ่ะแต่ผมจะเอาคันที่มันสภาพดีที่สุดให้พี่อ่ะคันที่แบบว่าตอนแรกมาแล้วมันไม่ช้ำอ่ะน้อยที่สุดให้พี่แบบนี้แล้วกันนะครับก็ ติดต่อหาผมได้โดยตรงเบอร์โทรหน้าคลิปที่ผมแจ้งไปครับ 0855366287 นะครับเบอร์โทร add ไลน์ได้นะฮะด้านหลังนะดูยังไงเดิมไม่เดิมนี่ครับชี้แล้วก็แนะนำให้ดูแบบเนี้ยทุกคนทุกคันเลยเวลาพี่มาดูรถเองผมก็มานั่งแงะนั่งชี้ให้พี่ดูนี่แหละ นะครับเม็ดอาร์คนะเดิมๆรอยคีบ robot โรงงานนะครับแจ้งให้ฟังทุกคลิปว่าคืออะไรรอยคีบก็คือตัว robot เนี่ย หุ่นยนต์นะครับคีบตัวถังรถไปจุ่มสีมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับเดิมๆจะต้องมีแบบนี้ถ้าไม่มีรถมีการพ่นสีทำสีมาแน่นอนนะครับอันนั้นไม่แนะนำนะครับแบบนี้มาซื้อแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงสวยๆจนถึงเม็ดล่าง นะครับด้านบนแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมพี่ดูรถกับผมอ่ะดูเหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองนะครับพี่ไม่ได้เห็นแค่รูปนะพี่เห็นแค่รูปแล้วพี่ตัดสินใจเนี่ยเสี่ยงนะครับเนี่ยเดิมๆมันจะมีฟงมีฝุ่นบ้างเดี๋ยวผมล้างขัดสีอีกรอบนึงก่อนปล่อยนะครับดูแลให้หมดนะประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 โลมีให้เข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไปเลยนะครับไม่ต้องไปเข้าอู่นะเข้าศูนย์ไปเลยนะครับประกันทั้งทีนึงนะ ก็เอาดีๆไปเลยนะครับรถเดิมๆแบบนี้อ่ะมาดูต่อด้านหลังนะครับด้านหลังนะไฟท้าย LED นะครับโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ติดตั้งอยู่ครบถ้วนกล้องถอยกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยนะครับนี่ กล้องมองหลังนะครับมีให้เรียบร้อยทะเบียนนะครับเอาเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ4058นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถูกโฉลกเนี่ยเอาไปเปลี่ยนแปลงเองได้นะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับเรื่องเลขทะเบียนไม่ได้เปลี่ยนยากอะไรนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆครับเสา ฝาท้ายนะครับเดิมๆไม่มีขยับนะครับใครสนใจอยู่นะพี่รีบติดต่อมานะครับรถ Vios ไมล์น้อยๆแบบนี้นะผมมีให้ดูหลายคันเลยช่วงนี้นะครับไมล์หลักหมื่นเนี่ยไมล์ 79,000 ไมล์ 80,000นะครับมีให้ชมนะครับล่าสุดนี่มันมีไมล์ 60,000 กว่านะ พี่ ผมลืมชื่อลูกค้าผมแล้วผมขอโทษด้วยนะครับ พี่น็อตเขาจองไปเรียบร้อยแล้วจัดกำลังจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับก็น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรพี่น็อตประวัติเครดิตดีนะครับคันนั้นไมล์ 60,000 กว่านะก็ติดจองมันจะเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เดิมๆนะด้านท้าย นะครับพี่น็อตเขาก็เป็นข้าราชการเหมือนกันนะครับพี่ๆที่เป็นข้าราชการนะครับสนใจรถนะติดต่อผมได้โดยตรงนะครับข้าราชการยิ่งออกง่ายนะครับหนังสือรับรองเงินเดือนใบเดียวจบเลยนะครับ ด้านหลังครับ เครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่นะผมมีให้ครบหมดนะครับอะไรที่มันเป็นมาจากป้ายแดงเนี่ยมีให้ครบอยู่แล้วนะครับโครงสร้างด้านหลังครับนี่ซีลน้ำมะพร้าวสีขาวแผ่นแดมสีขาวเปลือกไข่ยาวๆแบบนี้ถ้าซีลน้ำมะพร้าวนะครับสีขาวเปลือกไข่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่สีนี้สันนิษฐานไปเลยครับว่ารถมีการพ่นสีทำสีด้านหลังมา ไม่แนะนำแบบนั้นไม่แนะนำนะครับราคามันอาจจะถูกนะครับแต่มันเรียกว่ารถโดนชนอ่ะพูดง่ายๆนะพี่สบายใจปะล่ะถ้าพี่สบายใจที่จะซื้อรถโดนชนได้เพราะราคามันก็จะถูกกว่ารถที่ผมขายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากได้แบบจบๆครบเลยแบบพร้อมๆใช้งานนะแบบซื้อไปสบายใจพี่มาหาผมนะครับพี่โทรมาหาผมนะเบอร์โทรหน้าคลิปตามที่ผมแจ้งไปนะครับเนี่ยรถเดิมๆแบบนี้นะเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับมันจะมีฟงมีฝุ่นบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับอันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปครับ 085 5 085-536-6287 นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน ด้านหลังฮะกระจกหลังจะมีไล่ฝ้ามาให้ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะเหลี่ยมสันตัวรถฝั่งขวาครับคมๆชัดๆไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้ม สีผิวพรรณเรียบเนียนแบบนี้ นะครับงดงามด้านหลังกระจกเดิมโตโยต้ากระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะฮะเดิมไม่เดิมเปิดขึ้นมานี้ นี่รอยคีบระบอดโรงงานคมสวยมากคันนี้นะเนี่ยสภาพดีนะครับสภาพดีคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ใครดูคลิปอยู่แล้วสนใจรีบติดต่อมาครับคันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองนะ นี่สวยๆนะครับนี่สวยๆพวกฟงฝุ่นเนี่ยมันก็เอามือลูบออกได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ก็อยากให้เห็นสภาพรถที่แบบว่า สดๆแบบนี้นะครับดูกันแบบสวยๆดูกันแบบเรียวๆแงะแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับพี่ๆจะได้เห็นแบบว่ากับตานะว่าโอเครถที่พี่ชอบที่พี่สนใจเนี่ยมันเดิมนะมันอะไรนะฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 นะครับไม่แพงด้วยนะฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 เองนะครับงดงามเลยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวไปเปิดหน้าฝากระโปรงห้องเครื่องดูด้วยฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับเดี๋ยวไล่โครงสร้างฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะครับหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์ลมยางนะครับด้านล่างอยู่ครบถ้วนไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับนี่หัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไหนๆก็ด้านล่างแล้ว นี่ไม่สึกไม่หลอเลยนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มียงไม่มียุ่ยนะในเรื่องของผ้านะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับทุกคันผมตรวจสภาพรถให้ฟรี274 จุดนะครับธนาคารเนี่ยเขาส่ง inspector นะครับหรือว่าบริษัท third party เนี่ยมาตรวจสอบรถของเราเองเลยนะครับเราไม่ได้ตรวจเองนะตรงนี้พี่สบายใจได้มันมีใบ cer ให้มันออกในสัญญาให้ทุกอย่างเลยครบทุกอย่างนะครับกุญแจได้มาเป็นดอกรีโมทแบบนี้นะครับดอกไขนะครับเสียบเข้าไปสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนิดนึง เชื่องเดียวติดนะครับนี่ดูฮะ ไมล์ 80,095 กิโลเมตรคุณผู้ชมรถ 5 ปี เฉลี่ยการใช้งานที่ผมบอกไปเลย เดือนละ 1,300 โลนะครับเดือนนึงอ่ะวิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ยังใช้งานเยอะกว่าคันนี้อีกต่อเดือนนะครับใช้งานน้อยมากนะพี่นะไมล์แค่ 80,000 นะครับนี่จอ touch screen มีให้เรียบร้อยใส่แผ่น DVD ได้ด้านบนนะครับรองรับในส่วนของ Smart Device Link นะครับก็คือ T-Link นั่นแหละนะ บลูทูธได้ใส่แผ่น USB ได้นะครับ ใส่แผ่น DVD ได้ทั่วไปแล้วก็มีกล้องถอยให้แบบนี้นะครับมีกล้องถอยให้นะกะระยะด้านหลังมีตัวเส้นกะระยะให้ชัดเจนแบบนี้นะครับอันนี้คือ Vios 1.5 รุ่น Mid นะฮะแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะระบบแอร์เป็นระบบออโต้ดิจิตอลหมดแล้วนะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะครับหัวเกียร์หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันได นะครับก็ change เกียร์ได้นะมี Shiftronic นะครับก็เอาไป change เกียร์กันได้นะครับตรงนี้สบายๆนะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังเป็น EPS Power ไฟฟ้าพวงมาลัยไม่สึกไม่หลออะไรเลย สภาพสวยงามกิ๊บๆแบบนี้นะครับ 359,000 นะครับราคาไม่เคยบอกผ่านบอกเกินนะครับราคานี้เลยนะ 359,000 แล้วฟรีดาวน์พี่เอาไปผ่อนอยู่ 6,100 บาทนะครับใครสนใจทำยังไงครับ ไม่ต้องพิมพ์มานะว่าสนใจอะไรพวกนี้นะครับพี่โทรมาหาผมได้เลยโดยตรงเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้หน้าคลิปอยู่แล้วนะครับ 085-536-6287 นะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้พี่ add ไลน์มาก็ได้นะครับมาพูดคุยกันรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีให้บริการเลยและเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างหน้าตัวรถกันครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะคุณผู้ชมครับน็อตฝาโปรงไม่เคยขยับเลยอะเดิมไม่เดิมอะเนี่ยคุณผู้ชมดูนะตาปั๊มโตโยต้านะครับฝาโปรงเดิมแท้แล้วเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะเหลี่ยมสันต่างๆคมชัดนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เบ้าโช้คนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงสติกเกอร์มอกนะน็อตคานน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คหัวน็อตฝากระโปรงตัวในเดิมๆหมดเลยคานด้านในนะเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอครับน็อตแก้มทั้งหลายนะคานด้านขวา ส่วนโค้งส่วนเว้าครบทุกอย่างนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไฟหน้าไทโคยโตะนะสภาพห้องเครื่องคือแห้งสนิท นะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมซีลเครื่องไม่มีลอกไม่มีเยิ้มนะครับเดิมๆคานหน้าไม่คดไม่งอนะครับเดิมๆมาแบบนี้เลยคุ้มคุณผู้ชมครับคันนี้ไมล์แค่ 80,000 โลนะครับไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับเดิมๆหมดเลยทุกจุดนี่ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คเรียงตัวขึ้นมาสวยๆสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศ นะซีลเล็บจิกเข้านี่นะครับ 359,000 คุณผู้ชมได้ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 19 ไปใช้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยไมล์ 80,000 โล และเอาไปฟรีอีกประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 20,000 โลเข้าศูนย์โตโยต้านะครับคุ้มเลยใครสนใจอยู่นะครับรีบติดต่อมานะเบอร์โทรผมโดยตรงนะครับดูคลิปผมโทรหาผมนะพี่นะเดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษเลยนะครับ 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 19 ครับเลขไมล์ 80,000 โลนะครับกับราคาที่ขายอยู่เพียง 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ